สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวยค่ะ ตอนนี้เหลือเพียง หก แปลงเท่านั้นค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่ดินเราด้านหน้าแปลงที่หนึ่งติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลย น้ำประปาเป็นประปาหมู่บ้าน ไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ที่ดินเราอยู่ในแหล่งชุมชน ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด เพียง สี่ร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินเริ่มตั้งแต่แปลงที่หนึ่งที่ดีมยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ สาม ไร่ติดจองไว้แล้วค่ะ ภายในที่ดินล้อมรั้วคาวบอย สาม ชั้นด้านหน้าที่ดินให้แล้วนะคะ ส่วนด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเป็นรั้วลวดหนามค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบสวย เหมาะที่จะซื้อเก็บสร้างบ้านพัก หรือว่าทำสวนทำการเกษตรก็ได้ค่ะ ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ มีทั้งหมดเหลือเพียง หก แปลงเท่านั้นนะคะ เนื้อที่เริ่มตั้งแต่ สอง ไร่ หนึ่ง ไร่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆของที่ดินเราทุกแปลงเลยค่ะ ตอนนี้ด้านหน้าที่ดิมยืนอยู่คือแปลงที่หนึ่งนะคะ แปลงนี้ติดจองไว้แล้ว ถนนสาธารณะด้านหน้าที่ดิมยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ กว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เมตรเลย หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ที่ดินเป็นที่เนินดินดำนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบาย อยู่ใกล้ร้านค้า ร้านอาหาร โรงเรียนวัดหนองมะค่า วัดหนองมะค่านะคะ มีตลาดนัดอาทิตย์หนึ่งมีประมาณ สาม วันเลยค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบสวย ดินดำเลยนะคะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้ค่ะ มองเห็นวิวภูเขาด้วย ไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย ที่ดินเป็น เอ่อ โฉนด นสสี่จ ครุฑแดงค่ะ ด้านหน้า น้ำประปา เป็นประปาหมู่บ้านพร้อมนะคะ เสาไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าที่ดินเราเรียบร้อยแล้วค่ะ หลักเขต หลักหมุดของที่ดินมีครบทุกจุดเลย ฝังไว้ตามเสาตรงนี้เลยค่ะ หลักหมุดของที่ดินเรา ส่วนน้ำประปานะคะ ก็จะต่อท่อประปาไว้ให้ครบทุกแปลงเลยค่ะ น้ำไหลแรงนะคะ เป็นน้ำประปาของหมู่บ้านค่ะ ดินเป็นดินดำเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นดินดั้งเดิมเลยค่ะ มองเห็นวิวภูเขา วิวเขาเป็นทางทิศใต้นะคะ ส่วนด้านหน้าที่ติดทางสาธารณะเป็นทางทิศเหนือค่ะ อีกไม่นานถนนลาดยางก็จะผ่านด้านหน้าที่ดินทุกแปลงเลย แปลงนี้เป็นแปลงที่สองค่ะ เนื้อที่สองไร่ ไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ถนนลาดยางอยู่ด้านท้ายของที่ดินแล้วนะคะ อีกไม่นานทุกแปลงก็จะมีถนนลาดยางผ่านด้านหน้าที่ดินทุกแปลงเลยค่ะ จากกรุงเทพเริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินเพียง เก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ผังที่ดินนะคะ ตามที่ดีมแนบไว้ด้านล่างนี้เลย มีทั้งหมด เก้า แปลงค่ะ ตอนนี้เหลือเพียง หก แปลงเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง ไร่ค่ะ แล้วก็ สอง ไร่ค่ะ สามารถนัดชมได้ทุกวันเลย เป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดงค่ะ นี่ บรรยากาศดีนะคะ ใกล้วัดใกล้โรงเรียนอยู่ในแหล่งชุมชนด้วย แปลงที่สามนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาอยู่ด้านหลังเลยค่ะ เนื้อที่สองไร่เช่นเดียวกัน ห่างจากถนนลาดยางลงมานะคะ ประมาณสักเก้าสิบเมตรได้ค่ะ แต่ละแปลงหน้ากว้างไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า เมตรเลยนะคะ ความลึกของแต่ละแปลงก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เมตรค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลย อีกไม่นานนะคะ ด้านหน้าถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ รอบๆของที่ดินเราเป็นแหล่งชุมชนเลย แถวนี้เป็นที่เนินค่ะ น้ำไม่ท่วมแน่นอน ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด เพียง สี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ จากวัดเขาช่องพาน ถ้ำค้างคาวร้อยล้านค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของราชบุรีเราเลย เพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น จากร้านอาหารครัวลุงลงค่ะ มายังที่ดินอยู่ที่ ห้า กิโลเมตร จากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มค่ะ อยู่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ จาก เอ่อ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ต่างๆ เช่นวัดถ้ำน้ำ ก็ห่างจากที่ดินประมาณสัก สิบ กิโลค่ะ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่สี่นะคะ เนื้อที่ สอง ไร่เช่นเดียวกัน ไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย ที่ดินเราไม่ต้องปรับต้องถมเลยนะคะ พร้อมเข้ามาปลูกบ้านได้เลย หรือว่าจะมาทำสวนทำการเกษตร หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ เพราะว่าการเดินทางสะดวกสบายเลย ที่ดินเราสามารถขับรถเข้าออกได้สองเส้นทางค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่สี่ค่ะ ส่วนแปลงเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ก็จะเป็นแปลงที่หกกับแปลงที่เจ็ดค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่ นี่ค่ะ เป็นที่เนินนะคะ ไม่ต้องปรับต้องถมเลย สร้างบ้านได้เลยค่ะ เพื่อนบ้านล้อมรอบที่ดินเราเลย วิวโล่งกว้างเลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สามสิบ เมตรค่ะ วิวโล่งกว้าง ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานนะคะ แถวนี้เป็นแหล่งชุมชน ชาวบ้านอาศัยกันอยู่ค่ะ หาของทานก็สะดวกสบายนะคะ ไปด้านปากซอยก็จะเจอร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขายของชำของชาวบ้านค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ ตรงวัดหนองมะค่า ตรงโรงเรียนหนองมะค่านะคะ ก็จะมีอาทิตย์หนึ่งจะมีตลาดนัดประมาณ สาม วันค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะคะ ส่วนด้านหน้าเป็นรั้วคาวบอยค่ะ ประตูเราเว้นไว้ให้ประมาณ หก เมตรนะคะ อยู่ด้านหน้าทางเข้าของที่ดินเรา ลมพัดเย็นสบาย บรรยากาศดีค่ะ การเดินทางสะดวก จากตัวอำเภอเมืองโพธารามนะคะ ห่างจากที่ดินอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตร แต่ละมุมของที่ดินก็หลักเขตพร้อมเลยค่ะ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่ห้านะคะ เนื้อที่สองไร่เช่นเดียวกัน นี่ค่ะ ก็จะมองเห็นวัดหนองมะค่า โรงเรียนหนองมะค่านะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย ถือว่าเป็นแปลงที่ดินราคาถูกที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านค่ะ เป็นบ้านสวน ปลูกต้นไม้ ทำสวน ทำการเกษตรกันค่ะ นี่ค่ะ แปลงที่ห้า ส่วนแปลงที่หกนะคะ ก็จะเป็นแปลงนี้เลย เนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ แปลงที่หก เนื้อที่หนึ่งไร่ของแปลงที่หกนะคะ ก็หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ ความลึกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เมตร หนึ่งไร่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท เช่นเดียวกัน ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยค่ะ ทรงที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลย เป็นที่เนินนะคะ ส่วนแปลงที่เจ็ดก็เนื้อที่หนึ่งไร่เช่นเดียวกันค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย นี่ค่ะ แปลงที่เจ็ด หนึ่งไร่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท เช่นเดียวกัน ส่วนแปลงที่แปด แปลงที่เก้านะคะ ก็ติดจองเรียบร้อยแล้ว แปลงที่เจ็ด หน้ากว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตรเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ สามารถขับรถเข้าออกได้สองเส้นทางเลยค่ะ อีกไม่นานถนนลาดยางก็จะผ่านด้านหน้าที่ดินเราแล้ว ถนนลาดยางตรงนี้นะคะ อยู่ที่มุมของแปลงที่เก้าแล้วค่ะ เหมาะมากๆเลยที่จะซื้อเก็บทำสวนทำการเกษตร หรือว่าจะเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะคะ ฝั่งตรงข้ามของแปลงนี้เพื่อนบ้านก็ปลูกต้นไม้ทำสวนกันค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วิวเขาสวย บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแปลงที่เก้านะคะ ถนนลาดยางอยู่มุมสุดของแปลงที่เก้าอันนี้เอง ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ เริ่มหนึ่งไร่ถึงสองไร่นะคะ ราคาเพียงไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี แปลงสวย น้ำไฟพร้อม ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ดิมก็จะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดีราคาไม่แพงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ